สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของฌกสอสมแห่งประเทศไทย เรื่องแรกของวันนี้ครับ ผลการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ จำนวนสมาชิกสุทธิที่ส่งหักเงินสงเคราะห์อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ หนึ่งพันสิบ รายครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สาม สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกในเดือนนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม บาท เก้าสิบ สตางค์ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามสิบเก้า สตางค์ โดยสมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิกในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินในบัญชีให้สมาคมหักเงินด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิตรอบรับรองสิงหาคมครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ หนึ่งพันสิบ ราย ประเภท อสม หกร้อยสามสิบหก ราย คู่สมรส สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ราย เจ้าหน้าที่ สี่ ราย แบ่งเป็นเพศ เพศชาย ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เพศหญิง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งครับ สมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ จำนวนเงิน ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่ สตางค์ครับ สมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่หนึ่งภายใน เก้าสิบ วันครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงินสงเคราะห์เดือนสิงหาคมครับ หักเงินสงเคราะห์รอบรับรองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม บาท เก้าสิบ สตางค์ จากสมาชิกทุกท่านครับ หักเงินค่าสมัครและค่าบำรุงเฉพาะสมาชิกใหม่กลุ่มอสมเท่านั้น มีรายละเอียดดังนี้ครับ และเรื่องสุดท้ายประจำเดือนนี้ครับ หักเงินสงเคราะห์ย้อนหลังเฉพาะผู้ที่หักไม่ได้เท่านั้นครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ